แล้วก่อนหน้านั้นแม่มีอาการเกี่ยวกับการขับถ่ายอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะแม่
ของคุณตามีของคุณพ่อแล้วก็แฟน
อือฮึ ค่ะ
ที่มีอาการตาเป็นริดสีดวงด้วย
ถ่ายยากอย่างนี้เหรอคะคุณตา
ถ่ายยากถ่ายลำบาก
ส่วนสามีแม่สุ
เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากระยะสุดท้าย ตัวนี้จะถ่ายลำบาก
การเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยมันจะส่งผลต่อการระบบขับถ่ายด้วยเหรอแม่
ส่งค่ะไปซื้อยี่ห้ออื่นมาที่เป็นยาระบายบ้างอะไรบ้างถามว่าได้ไหมมันก็ไม่ได้แบบก็ไม่ได้ผล
ฮะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ feedback จากคุณคริส
เขาก็บอกว่าตู่เธอไปซื้อนี่มาจากไหน
วันนั้นที่เขามาถามเราเพราะว่าเขาขับถ่ายได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายได้ดีมาก ถ้าใครต้องการที่ให้ร่างกายเราขับถ่ายปกตินะพวกขับอาหารที่เป็นสารพิษอะไรต่างๆออกก็ตัวนี้ค่ะดีที่สุดแล้วให้10อันนี้ให้10เลยเพราะว่าได้ผลมาก
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะและตอนนี้นะคะชิวก็อยู่ที่ศาลหลักเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้นะคะมีลูกค้าถึง3เคสเลยเราไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะว่าลูกค้านะคะทานบาลานซ์ตัวไหนนะคะแล้วอาการดีขึ้นค่ะไปกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะชิวก็ยังอยู่กับคุณแม่สุนะคะที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็นี่เป็นอีกหนึ่งเคสสำหรับใครนะคะที่อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับตัว Balance F Fiber Detox นะคะเพราะว่าแม่สุเนี่ยได้ให้คนในครอบครัวนะคะทานรวมถึงตัวแม่สุเองด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์แม่สุกันค่ะว่าคนในครอบครัวนะคะมีใครทานบ้างแล้วเมื่อทานแล้วนะคะมีอาการอย่างไรรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณแม่กันเลยแม่สุค่ะสวัสดีอีกรอบนึงนะคะแม่ขา Balance F ก่อนสัมภาษณ์แม่บอกว่าได้ตัวแถมมาก็เลยลองทานดูแล้วก่อนหน้านั้นแม่มีอาการเกี่ยวกับการขับถ่ายอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะแม่
จากยูคอ ของคุณตามีของคุณพ่อแล้วก็แฟน
อือฮึ ค่ะ
ที่มีอาการตาจะถ่ายยากถ่ายลำบากคุณยายนี่จะท้องอืด
คือเขาจะถ่ายยากอย่างนี้เหรอคะคุณตา ส่วนสามีแม่สุ
เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากระยะสุดท้ายตัวนี้จะถ่ายลำบาก
คือการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยมันจะส่งผลต่อการระบบขับถ่ายด้วยเหรอแม่
ส่งค่ะเพราะว่าทานอาหารนี่บางทีทานอาหารไม่เป็นปกติการถ่ายก็จะยากก็จะลำบาก
นะคะ ทีนี้เมื่อก่อนมีวิธีการทำยังไงแม่ก่อนที่เราจะมาเจอตัว Balance F Fiber
ไปซื้อยี่ห้ออื่นมาที่เป็นยาระบายบ้างอะไรบ้างถามว่าได้ไหมมันก็ไม่ได้แบบก็ไม่ได้ผลมันเราหาทุกอย่างอะหาทุกกินอาหารพวกน้ำผลไม้บ้างอะไรบ้างก็ปั่นน้ำอะไรบ้างบางทีมันไม่ได้
ฮะ ค่ะ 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 อืม
เต็มร้อยเราจะทำไงจะหาไฟเบอร์ตาเปิดหาตามเน็ตดู
อืม
พอดีมันมีตัวนี้ที่มาแถมมา
ต้องเล่าก่อนว่าคุณแม่เนี่ยสั่งตัว Balance UCore มาทานนะคะและทีนี้ทางบริษัทก็มีการแถมตัว Balance F Fiber ให้คุณแม่ซองแรกคุณแม่ให้ใครลอง
ให้แฟน
ให้แฟนทานนะคะเป็นยังไงบ้างคะ feedback จากคุณคริส
เขาก็บอกว่าตู่เธอไปซื้อนี่มาจากไหนบอกเราก็ไม่รู้นึกได้มันอะไรเนาะซองเขียวๆ
อือฮึ ค่ะค่ะ
บอกเป็นไฟเบอร์นึกได้มันต้องเป็นของยูคอหรือเปล่าที่เขาใส่มาในกล่องให้เรา
ค่ะ ค่ะน่า
ก็เลยไปเปิดดูในเพจที่เราซื้อมาพอเขาแถมมาก็เลยได้สั่
ค่ะ อือฮึ อืม
งมาให้เขาตอนนี้ก็ต้องทานทั้งตาทั้งยายทั้งแฟน
คือวันนั้นที่เขามาถามเราเพราะว่าเขาขับถ่ายได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายได้ดีมาก
แล้วคุณตาก็ถ่าย
ตาขับถ่ายเพราะว่าตาเป็นริดสีดวงด้วยถ่ายง่ายแล้วตรงตามเวลานี่ กินปุ๊บตอนเช้าเขาก็จะถ่ายในช่วงตีหนึ่งตีสอง
ค่ะ ค่ะแล้วแม่สุได้ทานด้วยไหมคะ
ทานเฉพาะช่วงที่เรามีอาการ
จะมีอาการอะไรบ้างแม่
ก็ท้องอืดเวลาถ่ายไม่ปกติที่เราจะทานพวกนี้
ทานเยอะอะไรอย่างนี้ก็สามารถทานได้นะคะเพราะว่า
ใช่ ได้
Balance F Fiber Detox นะคะเราไม่ได้ผสมยาถ่ายนะเราเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเลยนะคะสามารถดูแลลำไส้ของเราให้สะอาดเมื่อเราลำไส้สะอาดแล้วเราก็จะดูดซึมสารอาหารนะคะได้ดีได้เยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วก็นี่คือรีวิวนะจากลูกค้านะคะที่ให้คนในครอบครัวทานจริงคือถ้าไม่ดีจริงเนี่ยเราก็ไม่ให้คนที่เรารักทานหรอกเนาะแม่เนาะ
ไม่ได้สั่งเพิ่ม
แต่ว่าอันนี้ก็คือพอวันนั้นให้คุณคริสทานแม่ก็สั่งเพิ่มมาเลย
ใช่
ให้คนในครอบครัวเอาอย่างนี้ดีกว่าอยากให้แม่ช่วยฝากถึงคนที่ใครที่เขามาดูคลิปนี้อยู่แล้วกำลังหาไฟเบอร์อยู่เลยที่ดีในท้องตลาดเลยอยากให้แม่ช่วยฝากให้เขามาทานตัว Balance F หน่อยค่ะ
ค่ะก็ตัวนี้นะคะถ้าใครต้องการที่ให้ร่างกายเราขับถ่ายปกตินะพวกขับอาหารที่เป็นสารพิษอะไรต่างๆออกก็ตัวนี้ค่ะดีที่สุดแล้วเพราะว่าลองมาหลายยี่ห้อนะคะก็ลองมาก็อันนี้ก็ดีที่สุดแล้ว
ค่ะ ค่ะ ตอบโจทย์ เต็ม10คะแนนแม่ให้กี่คะแนน
ให้10อันนี้ให้10 <laughs> อันนี้ให้ 10เลยเพราะว่าได้ผลมาก
นะ เนี่ยชอบจริงนะคนในครอบครัวคุณแม่เขาก็ทานทุกคนเลยนะคะใครนะคะที่อยากสั่งซื้อ Balance F Fiber Detox นะคะไปลองทานหรือว่าไปดูแลสุขภาพคนที่คุณรักนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นอยู่ด้วย Balance F นะคะโอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่อีกรอบนึงนะคะที่ไว้ใจนะคะให้ผลิตภัณฑ์ของ
ขอบคุณค่ะ
Balance Brand ได้ดูแลสุขภาพคนในครอบครัวคุณแม่ด้วยนะวันนี้น้องชิวก็เลยเอา
ค่ะ
Balance F มามอบให้คุณแม่อีก3 กล่องเลยนะคะเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพคนในครอบครัวคุณแม่ต่ออีกนานๆเลยนะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะใครนะคะที่มีอาการเจ็บป่วยอยู่นะคะอย่าปล่อยให้เป็นหนักค่ะเมื่อเรามารักษามันอาจจะสายเกินไปก็ได้ค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนนะคะมาเล่าให้ฟังนะคะก็อย่าลืมติดตามชมได้ที่
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ <chuckles> ค่ะ
Balance Brand นะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะวันนี้ชิวนะคะแล้วก็แม่สุก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพร้อม Balance F Fiber Detox ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย